สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับ gadget ที่แปลกใหม่จากช่องนิดนึงนะ ก็จะเป็นไมค์ FIFINE นั่นเองนี่ ก็จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่rate ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงกลางๆนะ แต่สเปคแล้วก็พัสดุหรือฟังก์ชันที่จัดมาเนี่ย โอ้โห เลยราคาไปเยอะมาก แล้วนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ก็เราได้แกะใช้แล้วก็ทดลองไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้ภายในกล่องเนี่ยที่เขาแถมมาให้ก็จะมีคู่มือใบ warranty แล้วก็จะเป็นสายชาร์จนั่นเองนะครับดูที่เขาไฮไลท์มาข้างกล่องนะครับผมก็จะเป็น Cardioid Pick Up Pattern เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะ 16 มิลลิเมตร Diaphragm Mix Capsule Excellent Sound Quality ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสเปคของตัวไมโครโฟนแล้วก็ตัว System หรือระบบปฏิบัติการที่เขารองรับนะ ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆเลย คือตัวเนี้ยจะเป็นแบบ Plug and Play นะ ไม่ต้องใส่driver ไม่ต้องมี Sound Card ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้สายที่เขาแถมมาให้อะก็จะเป็นตัว USB ใช่ไหมเสียบเข้ากับคอมนะ แล้วก็เสียบเข้ากับตัวไมค์อ่ะมีไฟเลี้ยงให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องต่อไฟแยกด้วย สาย USB เส้นเดียวจบเลยครับผมใช้งานได้เลย ตอนนี้ผมใช้เป็นไมค์ของ Saramonic อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสลับเป็นไมค์ของเจ้าตัวนี้นะ แต่เดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็พัสดุของตัวไมค์กันก่อนหน่อยดีกว่า ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น knob หรือว่าตัวน็อตเอาไว้ไขเข้าไขออกหรือว่าไขให้มันฝืดได้เลยนะ ตรงนี้หรือใครที่อยากจะใช้เป็นไมค์เนี่ยแขวนลงมานะ เราก็สามารถเอาตัว knob ออกได้ แล้วก็ใช้เป็นสกรูที่เขาแถมมาให้เนี่ยเสียบไปด้านล่างนะ เสร็จแล้วก็หาอะไรมาห้อยได้เลย อันนี้จะเป็นหัวตัวไมค์นะ ไม่ใช่ไมโคร USB แต่ก็มีหาซื้อได้ตาม Shopee ทั่วไปนะ ถ้าเกิดว่าเราทำหาย ส่วนอีกด้านหนึงเนี่ยก็จะเป็น USB ทั่วไป แต่ก่อนที่จะมาถึง USB เนี่ยเขาก็จะมีนี่กำจัดเสียงอู้อี้หรือว่าเสียงที่ไม่พึงประสงค์นะ ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับผมเสียบไปก็คือใช้งานได้เลย มีแค่ mute เป็นสีแดง แล้วก็ unmute เป็นสีเขียวนั่นเองนะ ใช้งานง่ายมากแค่นี้เอง ส่วนอีกด้านหนึงเนี่ยก็จะมีที่เอาไว้ให้ปรับระดับเสียงไมค์แล้วก็เสียงของหูฟังที่เราได้ยินนะปรับระดับหูฟังได้ด้วย ก็เพราะว่าข้างใต้ตัวเนี้ยใส่หูฟังเอาไว้มอนิเตอร์เราได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวหูฟังเนี่ยไปต่อคอม คือเอามาต่อตัวนี้ได้เลย ก็สามารถใช้ได้ทั้ง MacBook แล้วก็ Windows เลยตัวนี้ ไม่ต้องลง driver เนาะ Plug and Play มาดูกันหน่อยดีกว่า ใช้ให้ถูกด้านนะ ด้านที่มีโลโก้ FIFINE เนี่ยคือด้านหน้าเสียบไปก่อนเลยแจ็ค 3.5 ไม่ได้แบบพูดข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ได้แบบพูดข้างๆแบบนี้ ก็ด้วยตัวที่เขารับเสียงเนี่ยมันจะเป็นแบบ cardioid นั่นเอง ตาม manual ก็ได้ เขาก็จะมีรูปบอกมาเลยว่าประมาณ 15 ถึง 20 เซนติเมตรนั่นเอง เผื่อเพื่อนไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามาจัดรายการวิทยุกันหน่อยดีกว่า และนี่ก็จะเป็น Channel Mi More นะครับผมทำพอดแคสต์ขึ้นมาครั้งแรกกับไมค์เสียงที่ได้ก็จะนุ่มนวลประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดใกล้ๆหรือว่าเราจะทำ ASMR นะ เราจะต้องค่อยๆพูดแบบ สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการจันช็อกโลกนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดจากด้านข้าง หรือว่าพูดจากด้านหลังเนี่ยเสียงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่ะลองดูกันหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4อันนี้มาด้านหลัง ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล test เหมือนกับว่าเราได้ยินเสียงมาแบบก้องๆอ่ะแบบมันก้องไปโดนข้างๆโดนกำแพงแล้วก็ค่อยเข้ามาด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังจากด้านหน้าเลย ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4เป็นไงดีขึ้นเยอะเลยนะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังจากด้านบนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้รู้ว่ามันรับเสียงด้านไหนเนี่ยก็จะพูดตรงๆไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้ดีเท่า พูดจากด้านหน้าแบบนี้นั่นเองนะครับน่าโอเค แล้วก็จากที่เพื่อนๆเห็นเลยนะไมค์ตัวเนี้ยมันไม่สามารถปรับแต่งรูปแบบ pattern ในการรับเสียงได้ใช่ไหมแล้วก็จะไม่ได้มีอะไรกองด้านหน้าถ้าเกิดว่าเรามีคีย์บอร์ดเล่นเมาส์หรือว่าพิมพ์อะไรก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยมันก็จะเข้าหมดเลยอ่ะผมสมมุติให้ดู นี่ เราเป็นแบบเกมเมอร์อยากจะ cast เกมทำพอดแคสต์ เนี่ย มันก็จะมีเสียงเมาส์เสียงคีย์บอร์ดเข้ามาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำพอดแคสต์เฉยๆพูดหรือว่าอะไรเงี้ยจะเหมาะมากหรือว่าเราอาจจะต้องตั้งไมค์ไปอีกด้านหนึ่งของเครื่องไม่ให้มันมีเสียงมารบกวนประมาณนี้นั่นเองนะครับคือทั้งอันเนี่ยเป็นโครงเหล็กดีมากๆเลยนะแล้วก็ตัวไมค์หรือว่าตัวรับเสียงด้านบนเนี่ยคือดีมากๆเลยแต่อาจจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะเขาก็ดีไซน์ให้ตั้งโต๊ะทำอะไรแบบนี้นะในส่วนของการรับเสียงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เห็นภาพเขาก็จะมีรูปแล้วก็มีองศามาให้นะศูนย์เนี่ยก็คือตัวเราพูดไปด้านหน้านะครับก็จะรับเสียงได้ดีที่สุด30กับ330เนี่ยด้านข้างยังคงโอเคได้อยู่เผื่อมีใครเนี่ยพูดอยู่ข้างๆเนาะแล้วก็การใช้งานไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือ Windows เนี่ยเวลาเราเสียบเข้าไปอ่ะเหมือนกับว่าใช้งานหูฟังทั่วไปเลยว่าจะรับซอสเสียงจากไหนก็คือเลือกได้เลยว่าจะใช้เป็นตัว iMac ใช้เป็นตัวไมค์หรือว่าไมค์ติดเครื่องอะไรเงี้ยก็แค่เข้าไปคลิกเลือกนะหรือว่าจะดูตามคู่มือก็ได้มีสอนมาหมดทุกอย่างเลยค่อนข้างละเอียดนะดีมากๆเลยตรงนี้แล้วมันแตกต่างหรือว่ามันดีกว่าไมค์หนีบปกเสื้อที่เราใช้อยู่ตอนนี้ยังไงของ Saramonic ใช่ไหมอันนี้มันก็ข้อดีนะครับผมคือมันจะได้แต่เสียงเราแบบเสียงแอร์เสียงพัดลมเสียงคนรอบข้างเนี่ยจะได้น้อยมากแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่คุมให้มันดีคือแบบอย่างเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีผมใช่ไหมมาโดนแบบบ่อยๆหรือว่าเนี่ยมีสายอะไรเงี้ยมันมาโดนมันก็จะมีเสียงคือ เนี่ยคือแบบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงกึกกึกกึกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์ตัวเนี้ยเราก็จะต้องคุมเสียงสภาพแวดล้อมนิดนึงนะเพราะว่ามันเนี่ยจะจับมาได้แต่ไม่ได้เยอะมากคือแบบเปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยินถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าแค่เราเนี่ยอยู่ข้างๆหรือว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะแทบไม่ได้ยินหรืออะไรแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงสภาพแวดล้อมมาจากด้านหน้าหรือตัวเราอย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องจัดหรือว่าคุมทิศทางของมันนิดนึงนั่นเองนะครับคือตอนที่ผมขยับเนี่ยมันก็จะมีเสียงเจ้าตัวนี้ด้วยใช่ไหมคือแบบว่ามันรับเสียงได้ค่อนข้าง sensitive มากเลยสรุปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ย work from home ใช้ไลฟ์หรือว่าใช้ทำพอดแคสต์จะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะมากในราคา 2,400 บาทแต่ก็ใครเอาไปทำ activity เยอะแบบหน้ากล้องมันต้องมีจานมีชามมีชนกันทำขนมอะไรเงี้ยจะไม่เหมาะนะครับผมแต่เอาไปทำ ASMR ได้นะเหมาะเลยตัวนี้แล้วก็ตัวพัสดุเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัว ไมค์ FIFINE K678 ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย